200สวยครับผม
คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมของบังริชทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กันที่เกม ดอกซากุระผีเสื้อนะจ๊ะภาพสวยงามครับผม สวยงามจริงๆนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะแตกดีไหมวันนี้ทุนประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมมีเศษมาด้วยนิดหน่อยนะจ๊ะไปลุยกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าปึ๊บ โอเคคิดว่าไม่ได้เสียงกูลืมใส่หูฟัง โอเคครับผมเสียงเพลงไพเราะสนอใจจริงๆมาดูครับว่ามันจะสะเดาหรือเปล่าครับผมป้าขออนุญาตไม่เป็นสามารถก่อนเลยพี่น้อง อ๋อเอามีตัวต่อคิดว่าไม่มีตัวต่อมาใบไม้มาช่องหนึ่งมา ไม่เป็นไรฮะขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยครับผมโอเคใช้ได้ครับผมไปฮะเบ็ด10 บาทฮะ ไปฮะ scatter กี่ตัว3ตัวน่าจะลงนะ สวยครับผมมา scatter มาแล้วลูก สวยครับไหลปุย ไหลปุยคูณ10ลูก คูณ10แล้วลูกโอ้โห คูณ10แล้วครับผมคูณ10แล้วนะ ใครโทรมาแล้วเนี่ย สวยฮะ โอ้เมียโทรมาโอ้สวยฮะไปฮะลูก เฮ้ยมีคูณ20นะถ้ามันไหลต่อเนื่องอ่ะใช่ไหม ถ้ามันไม่ไหลต่อเนื่องมันก็จะกลับมาเริ่มใหม่ <coughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมขออนุญาตเดินเป็น30 บาทเลยแล้วกันพี่น้องได้ใช้วายปะสวยฮะได้ใช้วายปะ ตัววายนี่เป็นหนอนหรือเปล่าวะใช่ปะหนอนตัวด้วงอ่ะ สวยฮะคูณ15ไปดิลูกคูณ15ไปดิลูก สวยครับเต็มเครื่องครับผมเต็มเครื่องคูณ15นะจ๊ะ200คูณ10เอ้าไม่ได้ <laughs> มั่วซั่วตัวเหล่งนะกำไรเรามาแล้วพี่น้อง กำไรเรามาแล้วพี่น้อง จัดไป ไปฮะ วันนี้ผมสั่งเสื้อคอจีนไปนะผมเมียโทรมา สวยฮะไปครับผมขออนุญาตตอบแชทเมียก่อนสักครู่ สวยครับผม อ่าฮะโอเคครับผม600 บาทจะไปต่อครับผม สั่งเสื้อคอตีนะครับผมเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับผม นี่ครับผม นี่ ให้ดูหน่อยเพื่ออยากได้ครับผมไม่มีขายครับผมผมปั่นสล็อตไม่ได้ขายเสื้อ ผมขายเว็บอย่างเดียวครับผมจังหวะนี้นะผมใครสนใจก็ไลน์อยู่นะโปรฟิง ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ฝาก100ไปเลย150นะพี่น้องนะ ตามได้ตามครับผมตามไม่ได้ไม่ว่ากันนะ แค่จะมาแนะนำอะไรดีๆเท่านั้นเองนะครับผมอะไรที่ดีๆผมก็อยากจะแนะนำนะ สวยไหม ต่อยต่อลูก สวยงาม สวย <coughs> ลงมา คูณ25แล้วลูก โอ้โหตัวแพงๆไม่มาว่าคูณ25แล้วเนี่ย คูณ25ลูกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสวย คูณ9ลูกคูณ35คูณ35เนี่ยไม่เคยลงให้เลยอ่ะเฮ้ย โอเคครับผมกำไรนะกำไรไปอยู่นะ โอ้โหคูณ35มันไม่ลงอ่ะ มันจะคูณยัน40เลยนะถ้าได้อีกรอบหนึ่งถ้าถึงนะ อ๋อคัดจมูกมากเลยนะผมขอโทษขออภัยนะถ้ามันมีเสียงแทรกซ้อน <laughs> ไปต่อฮะเป็น40 บาทครับผม ผมต้องใจถึงกว่านี้40 บาทนะผมถ้าไม่ได้ผมก็จะเอาแค่5,000พอนะครับผมถ้ามันไม่ขึ้นถึง 6,000 นะ ไหลไปลูก นี่ไงครับผมบอกแล้วผมบอกแล้ว นะครับผมไหลนอกก็เหมือน free spin นะครับผมไหลนอกก็เหมือน free spin นะครับ 1,400ครับผมไปเรื่อยๆฮะขอ10,000พอวันนี้นะครับผม โอเคมาจนได้นะครับผม free spin เข้า bet 40 บาทครับผมจับไปพี่น้องมา ไหลไปลูกไหลไปจนถึง15เนี่ยพอมาถึง20แล้วมันไม่เคยไหลเลยอะ <coughs> อ่ะ ได้แล้ว9ขอ20ด้วยกันเนี่ยผีเสื้อมา20อะไรก็ได้ลงมาสวยๆ ไม่เคยได้เลยเฮ้ย โอ้โหอะไรวะ โอเค โอเคสวย35แล้วลูกจ๋า35แล้วลูกจ๋าสวยฮะ35 40คูณไปดิครับ 5,200 เนี่ยผมรอเนี่ยจังหวะนี้แหละครับผม เอาไปดิเอาไปดิครับโอเคครับผม 6,652 บาทนะครับผมกำไรเท่านี้พอครับพอหอมปากหอมคอ สวยฮะ เอา free spin เพิ่มอีกเฮ้ย เอาเรื่องไปดิ โอ้โห 7,000 โอเคครับผมกำไรพอหอมปากหอมคอนะครับผมได้อยู่นะครับผมตามได้นะครับผมไลน์ อยู่หน้าโปรไฟล์ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะมาตามกันได้นะผมมีกลุ่มนำเล่นกลุ่มนำแทงให้เข้านะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ